โอ๊ยทำยังไงดีอ่ะ จะร้องไห้แล้วนะ หืม มันคืออะไรหรอ เมเมนโท
เลยเลยคนที่โดนแย่งโคความรักอะอย่าพูดเยอะเลยเชื่อผมดิ
ฮะ
เปล่าไม่เป็นไรครับลองคุยกับคนอีกคนหนึ่งว่าไงคุณมีอะไร
คุณนั่นแหละ งอนเนาะ
คุณมีอะไร
อุ๊ย
คุณอยู่ไหนดีกว่า
อยู่ที่จีเหล็กอะคุณยุ่งอยู่หรือเปล่าอะ
เออ เดี๋ยวเราไปแป๊บนึง
คุณสัญชัยร้องเพลงให้หินฟังหน่อยได้ไหมคะ
ฮะ <laughs> ให้ฉันร้องเพลงไล่ล่ะคะ ฉันร้องไม่พอนะ
ไหนใครจะร้องเพลง
ฉันร้องไม่ได้ฉันร้องไม่พอนะ
ข้าเจ้าร้องเพลงให้ถิ่นฟังหน่อยได้ไหมอ่ะ
เฮ้ เฮ้
คุณข้าจ้าเลยลองใช่ไหม
นะ
ได้เดี๋ยวร้องให้ฟังหาเพลงก่อน
เอ้ย
แต่เมื่อกี้เนี้ยน่าจะเป็นโทนี่นะมาแอบดูอ่ะ
ใช่เหรอหลอดตำรวจเลยอะนะ
ใช่ไม่ใช่ขับรถประชาชนมาน่ะ
อ๋อ อ๋อใช่หรือเปล่า
ต้องใช่แล้วล่ะ
เขาอาแอบมาซ่องนะกลัวอยู่กับนุ่มหรือเปล่า
เออ เออเขามาแล้วเขาก็ไปน่าจะใช่นะ
ใช่หรอทำไมเห็นนะทำไมถิ่นไม่เห็นน่ะ
อืม อาอาจ้าไงน่าจะใช้นะ
น่าจะใช่โทนี่นะ เออ
เห็นมายืนดูเฉยๆน่ะ
ก็ใส่สูทอะเออเออเห็นมายืนดูแล้วก็ไป
จริงเหรอ
อืม
จริง
อุ้ยถูก <laughs> ถึงขั้นท่ามเลยเหรอ
เจ้า เจ้าต้องไปแต่งแบบนี้บ้างแล้วนะ เอาจริงๆนะ
เธอ
อืม
โอ๊ย แฟนเขาเป็นอะไรเนี่ยหนอนเจ้า
ผู้นำแฟชั่นอย่ามา
ว่าไงคุณ
อย่ามาหมิ่น
ว่าไงคุณนั่นแหละว่าไง
คุยกับโทนี่ละสิ
คุณจะว่าไง
ฮะ
เธอครับจับโทนี่แต่งตัวแบบนี้หน่อยดิ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ก็คุณน่ะเป็นอะไร
มันถามอยู่เฮีย
พูดกันดี
เป็นอะไรอ่ะ
ๆ ไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไร
เอา นี่คุณปะเนี่ย
ใคร
คุณ
ไม่หมายถึงใคร
คุณอยู่ไหนอ่ะ นี่คุณปะเนี่ย คุณขับมอเตอร์ไซค์มาเหรอ โทนี
เขาหมายถึง่ใครเนี่ย
โทนี่คุณ อุ๊ย อ๋อ อ๋อ อ๋อ
โดนชนต่อหน้าไอ้โทนี่โดนมึง
เฮ้ย
ไปช่วยน้องก่อน
โดนเธอไป
โอ๊ย เมื่อกี้โทนี่ใช่ไหมอ่ะ
จะเรียกหมอให้ ใช่
อ้าวเหรอ
ใช่จะบอกว่าโทนี่
อ้าวเหรอ
โดนไอ้คันนั้นโดน
อ้าวเขาไม่ขอโทษถิ่นด้วยอ่ะ
ใช่
ใจร้ายจัง
ที่สุดเดี๋ยวเขาเรียกหมอให้
ไม่หรอกถิ่นน่ะไปเดินตรงถนนเองอ่ะ ถิ่นไม่ได้ดูข้างหลังอ่ะ ไม่ค่อยได้ดูแบบมุมมองอื่นๆน่ะ ขนาดเจ้าบอกว่าโทนี่มาถิ่นยังไม่เห็นเลยว่าโทนี่มา
ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นโทนี่หรือเปล่าแต่เกียร์บอกว่าโทนี่น่ะ
เก็บเหล็กแป๊บ
เรียกหมอให้แล้วนะ เดี๋ยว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 โทนี่ โอ๊ย
คุณ
คือเราปวดหัว
นี่คุณหรือเปล่าเนี่ย
เธอต้มยำหมด ยีให้โทนี่กับพี่เฉินไป
โทนี่หรือเปล่าอ่ะเมื่อกี้โทนี่หรือเปล่าอ่ะ
โอเค
ไม่น่าใช่มั้งฮะไม่ชัวร์ ลองโทรถามสิ
นี่ไงหมอมาละ อ่า นั่นน่ะเพื่อนเขาขาหัก
สวัสดีครับเทียนเล่มใหญ่เชียว
จัดการให้หน่อยครับ
คนนี้นะ
สวัสดีคุณตำรวจ
ได้แล้วครับ ขอกระเป๋าเบอร์อะไรครับ
เขาเดินหนีหมอน่ะ
หิน หินให้หัวส่งขวาก่อน
ขอโทษค่ะไม่รู้ว่าคุณหมอไม่รู้ค่ะปกติไม่เห็น ใส่ชุดแบบนี้นี่นา
เฮ้ยหมอ
ถือเทียนเล่มใหญ่เชียวเมื่อกี้
หมอศุกร์เสาร์อาทิตย์ฟรีตายครับดูข้างหลังหมอสิ
อ๋อจริงด้วยค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
อืมอืม
นี่โทนี่ หยุด โอ้ย เจ้าโทนี่ป้าหนาเจ้า
เธอน่าจะเมาเหล็กแล้วล่ะ
อ้าย
ไม่เขาเข้ากับ
สภาพแบบเนี้ย เข้าครับ โอเคครับผม
ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะที่รักจุ๊บจุ๊บับ๊ายบาย
คร บจุ๊บๆค่ะ บาย
น่ารักเว้ยน่ารักเว้ย
เฮ้ยเอ้าโทนี่เหรอ
โทนี่ไม่แต่งว่างอ่ะเผื่อกฐินชอบ
ไม่อะผมชอบเป็นตัวของตัวเองไม่อยากเปลี่ยนให้ใครเลย
เอ้ยเฉียบ
เปลี่ยนให้เขาเจ้าเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเธอ <laughs> เขาไม่ได้บอกให้เธอแต่งแบบนี้
ไม่กูว่ากูเปลี่ยนเองนี่ตัวของตัวนี่ตัวตนกูไอ้สัตว์
อ๋อปวดหัว
เคยเห็นหนอนดาวไหม
ฮะ
แท้ๆไม่ได้หนอนหนอนมันกลัวไฟห่านี่เนี่ยดูดิ
นอนดาวมันหนีไฟได้ปะ
แดกแดกแดก
คุณ คุณ ตีกันนะ
ถ้าคุณเป็นไรอะ
ก็คุณน่ะเป็นอะไรล่ะก็คุณคุยไม่ปกติอ่ะ
ไปละ
ผมไม่ได้เป็นอะไร
เจ้าแบบนี้ไม่ได้เป็นเลยใช่ไหมอ่ะ
ไม่รู้
คุณไม่เป็นไรจริงเหรอ
ผมจะมา
พูดอะไรนะเมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ
ผมจะมาคนผมจะมาหาคนอ่อยที่ที่เหล็ก
นี่ไงเนี่ยยืนอยู่ข้างๆเนี่ยอ่อยเลยอ่ะ
โอ้ ไม่อะ
อ้อย
นี่มัน เบบี้บอสนี่
สวัสดีครับ
อะไรคุณหยุดหยุด ไหนอ่ะอ่อยดิอ่ะอ่ะอ่อยมาเร็วๆโอ้ยดีกันก่อนโทนี่ไม่เอาแบบนี้ คุณสัญชัยช่วยหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ สันสันว่ามันเขียนเองเดี๋ยวว่าน่ะจริง
โทนี่ดีๆประชดเก่งอ่ะ
<laughs>
อะไรของคุณเนี่ย
โอ๊ย
ครับ
อ้าวพี่โทนี่นี่นา ทำไรอ่ะ
ที่เล็กเนี่ย
ใช่เปล่า
เออ
เอาหาใครเปล่า
ไม่มีเลยว่ะ
ไม่มีเหรอ
เออ
เขามาหาผู้หญิง มาหาอ่อยผู้หญิงแถวนี้ค่ะ
เอ้ยคุณกระทินสันไปก่อนนะ
อ้าวคุณ
ครับคุณเจอกันครับ
ก็ ครับครับเจอกันครับคุณโทนี่
ไว้คุยกันครับ
อืม
ครับ
สัญชัย
อ่าฮะ
อย่าเพิ่งรีบไปได้ไหมคะ
<laughs> ใช่เปล่าพี่โทนี่
คุณกระทินอยากให้สันอยู่ด้วยเหรอ
พี่โทนี่ใช่เปล่าไม่ได้มาหาใครจริงเปล่า
อยู่ด้วยค่ะให้อยู่ด้วยอยู่ด้วยกันเยอะๆ
ผมว่าไปดีกว่าครับ
อ่า
ถ้ามีธุระ
แล้วฉันฉันไปค่ายแรกก่อนน่ะ เคมา
ขายให้ใครครับผมซื้อ
<laughs> คุณโทนี่เซอร์เท่าไหร่อ่ะ
ขายเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหในมือนี่ไม่ได้เลยนะ
เออไม่ไม่เอาเก็บเอาขายเท่าไหร่ครับอันนี้ธุรกิจจริงๆขายเท่าไหร่
<laughs> อ๋อหมื่นหกฮะหมื่นหกหมื่นเจ็ดแล้วแต่
ยังไม่พอใช่ไหม
ใช้แล้ว
หมื่นหกหมื่นเจ็ดอ่ะดิเอาหมื่นหก
อ่าได้
ได้ครับ
โอเคครับ เอ่อคุณโทนี่จะเอาตอนแน่คุณโทนี่บอกคุณกระถินมาเลยนะ
อ้าว นี่คือมีเขาอ้าว
<laughs>
คือผมต้องติดต่อผ่านใครกันแน่เนี่ย
ผ่านคุณกระถินน่ะ
เอา
นู่น
ประชดเก่งซะด้วย โอ๊ย โถเอ้ย เนี่ยถ้าประชดเก่งแบบนี้หนูประชดกลับเหมือนกันนะไม่ได้เรา เขางอนเราอยู่เราต้องอย่าพึ่ง อย่านะ ทำไมเอาติดใจแต่ทำไมเขาต้องถือไพ่เหนือกว่าด้วย คุณ
ว่าไงคุณ
คุณนะว่าไงดีกันก่อน
คุณน่ะว่าไง
ไม่ดีกันก่อน
ผมไม่ได้เป็นไร
เอาจริงเหรอ พูดจริงหรือเปล่า คุณบอกตรงๆสิ
ผมไม่ได้เป็นไร
แล้วจะไปไหนอ่ะ
อะไรคุณเดี๋ยวกลับมา
อะไรของเขาวะนะ ผมไม่ได้เป็นอะไร จริงๆเหรอ เรายิ่งบื้อๆอยู่อ่ะโธ่ ผมไม่ได้เป็นอะไรก็บ้าแล้ว คุยไม่ปกติเลยอะ ไม่ได้เป็นอะไรจริงๆเหรอ เป็นดิ คุณคะถิ่นปรึกษาอะไรหน่อยได้ไหมคะคุณผู้ชาย
เออครับผม
บอสจัดการ
อะไร
คุณชื่ออะไรเหรอ
อะไรอ่ะ ชื่อบอส
เอ้าคุณบอสเหรอคะถิ่นไม่รู้จัก
ครับผม
เอ่อนี่คุณเวลางอนผู้หญิงอะ แล้ว มันต้องง้อยังไงเหรอคะผู้หญิงอะต้องง้อผู้ชายยังไงเหรอ
เขางอนเรื่องอะไรล่ะครับ
นี่เป็นคำถามที่ดี
เอาเป็นว่างอนนะคะคุณ ต้องทำยังไงให้เขาแบบว่า เอ่อ อารมณ์ดีขึ้นน่ะ <laughs> เจ้าร้องเพลงให้ถิ่นฟังหน่อยเร็วๆถิ่นอยากปรับอารมณ์ถิ่นน่ะ
อืม เออลืม
ถิ่นไม่ฝดใสเลยอ่ะโธ
โอ้
่
โอ้โอ้เดี๋ยวทำให้ปลดไฟนะ เขาวิ่ง
หกเจ็ดสี่ห้าหกศูนย์